เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Anime Last Stand โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮามากๆเลยหลังจากที่ Mash Burnedead เข้าตู้เป็นตัว secret เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตลาดเพชรนี่พุ่งสูงปี๊ดเลยนะพ่อค้านี่ปาดปากแบบ แซบๆกันเลยทีเดียวนะครับ เออ นะ ตัว secret ตัวใหม่ของเรานะครับ Mash Burnedead ได้ยินมาว่าโหดมากๆ ตีเป็นล้านเลยนะครับ ถ้าเกิดได้ buff Overlord นะ โอ้โหเวอร์จริง เพราะฉะนั้นครับวันนี้แล้วผมจึงเตรียมเพชรมาทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด ไม่รู้แหละว่ามันจะออกให้ไหมนะครับ บางคนก็แสนหนึ่งไม่ได้จับก็มี บางคนก็ ยี่สิบเค ก็ออกแล้วนะ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยเตรียมเพชรมาทั้งหมดเท่านี้ แต่ประเด็นเด็ดสำคัญคือถ้าได้มัดเนี่ยนะ ผมเตรียม reroll มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ reroll เลยจะมาหมุนกันให้มันมือไปเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ไอ ดี Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ เออ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบักโอเค ตอนนี้ผมอยู่หน้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้นี้ก็มีตัวที่ควรค่าแก่การสุ่มพอสมควรนะสุคุนะเมตานะครับ อ่า ตัวปั๊มตัง อ่ะ ตัวนี้ก็ต้องมีนะครับ แล้วก็เซเบอร์เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Celestial ที่มาใหม่ โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ เหมาะที่จะเปย์นะครับ แล้วก็เตือนนิดนึงนะครับ ใครที่คิดจะสุ่มหามัดนะ เพื่อความปลอดภัยผมอยากให้คุณมาสุ่มเซิร์ฟ V นะครับ เพราะเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยมีโอกาส bug นะครับ ไม่ได้มัดด้วย เออ นะ อ่ะ เริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไป let's go ขออนุญาตใช้ตัวช่วยฮะ auto click เลย ไม่ไหวจริง น่าจะนานแน่ๆเลย เฮ้ย นี่จบไปหนึ่งการันตีแล้วนะเพื่อน นี่นายไม่มาเลยเหรอ โอ้โอ เซเบอร์สองตัวซูกุนะสามตัวผลประกอบการแล้วก็สปีดวากอนอีกสองตัว เฮ้ยไม่ได้จริงว่ะ เชี่ยคนที่เขาสุ่มไปสองหมื่นแล้วออกเขาทำบุญด้วยอะไรวะ อ่ะไปต่อกันไปต่อ นะคนเราอยู่ได้ด้วยความหวังครับผม <laughs> ไม่ออกไอ้เหี้ยเกือบสามหมื่นเพชรไม่ออก ไอ้เวนเอ้ย โอ้โหผลประกอบการ ไม่มีแบบมาตอนเราเผลอหลับตามั้งเหรอวะแบบกระพริบตาอะไรเงี้ย ไม่มีเลยฮะถ้ามีจะเป็นขอบสีแดงเนาะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ฮะ เอาไงดีวะ มา ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วถ้าจะเกลืออาจจะต้องไปให้สุดหรือเปล่านะเราไปจัดรีโลกันสักหน่อยดีกว่ามั้งแม่หมอก็เคยบอกผมอยู่นะว่าอย่าทำอะไรที่เกี่ยวกับการใช้ดวงนะ <laughs> เขาเตือนมาแล้วแต่ผมไม่ฟังเลย กดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เปลี่ยนตัวก่อน กดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เปลี่ยนตัว กดไปก่อนอีกหนึ่งทีแล้วก็เปลี่ยนตัว อื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ยเกลือ เกลือยันเงาเลยปะ โอ้โห แบบโบ๊ะมาเป็นกระเป๋าสักทีได้สปีด แบบวาร์ปมาออกกระเป๋าอะไรเงี้ยเพื่อน นิดนึงดี สุกุนะได้ไหมโอ้ย shiny เริ่มมาแล้ว เอ้ golden เราแล้วเอาแล้วเอาแล้วดวงเริ่มมาดวงเริ่มมา เอาเลย เอาดิ element ออกแล้วนะ ทำเป็นเล่นกับเขานะคนคนนี้ โอ้โห โอ้โหไอ้ shiny เอาไอ้เวิร์ดเวิร์ทูมาแล้วบูทูบูทูดวงตามาแล้วว่ะ เอาแล้วดวง อย่ามาเล่นกับดวงนะฮะ เฮ้ยผมว่ามันเริ่มจะเละแล้วว่ะ เอาเป็นตัวตัวดีกว่าเนาะ สุคุนะแล้วกันนะครับ ปึ้ง อืมจังกันน้อยก็ดีนะ ไม่มั้ง golden ไม่เอานะ ค่อยๆกดค่อยๆใช้ ค่อยๆบรรจง อืม World True ดี World True แต่เราไม่พอนะ ขอลุงได้ไหม ได้ไหมเพื่อน ได้ไหมเอ่ย ไอเอ็ดไม่เอาสิ ลุงอ่ะลุงอ่ะ ขอร้องละ ด้วยมือข้างนี้ ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย Demigod เก็บไว้ก่อน Demigod มาแล้ว Cosmic ก็มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดวงพุ่งพุ่งและพุ่ง อย่าหยุดอยู่แค่นี้ ไปให้สุด ไปให้สุด ไป ไปเลย นิ้วผมรัวแล้วนะ หยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โลรถเป็นน้ำเลยเฮ้ย เฮ้ยนิ่งเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยสุคุนะตัวนี้มันอับโชคอะเนี่ย diamond ซี่ ต่อไหม ขอดีๆดิ จะไม่ให้กันจริงๆเหรอ เฮ้ยเพื่อน ใจคอนายจะทำกับเราแบบนี้จริงๆเหรอ เฮ้ยนี่ นี่มันเสียเยอะแล้วนะ อ่าชินิกามิมาแล้วหนึ่ง ชินิกามิมาแล้วหนึ่งไง ชินิกามิมาแล้วหนึ่งไง ศูนย์จุดสองนะแต่มึงไม่ออก Overlord ไอ้คุยไอ้เหี้ยทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อน แล้วไอ้เรามันก็อีโก้สูงมันจะไปหยุดตรงนี้มันก็ไม่ได้แล้วป่าวะ ไปเลยแล้วกัน ไปเลย กูกดแม่งให้หมดเลย ไป ไป เอ้ย กระเป๋าไอ้เหี้ยมึงเอามาทำไม มึงเอามาทำไม กูถามจริง กี่เปอร์ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง มึงไม่ลงมาเป็นโอเวอร์ลอด อวตารอะไรเงี้ย หรือออซีอิงก็ได้ มึงเอากระเป๋ามาหาป้ามึงอะ โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ แล้วเหลือห้าสิบโล เหลือห้าสิบโลแล้วผมกดไม่คิดแล้วนะ ตอนนี้ฟิลผมขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ไอดีกูซื้อมาด้วย เสียตังค์นะเนี่ย อ่าขอร้อง เฮ้ย นี่มันร้อยเจ็ดสิบโลเลยนะเว้ย กูถามจริงไม่ให้หรอ เอามาหาแม่มึงเหรอ ไอเวน เออไม่เหลืออะไรแล้ว เละ เละ นะฮะ โอเค ผลประกอบการก็แบบว่าดี ดี ดีที่ไม่เล่นเนี่ย อ่ะ ก็วันนี้ก็ใช้ได้ครับ เรียบร้อยน้ำตาซึมฮะ แม่งเอ้ย ลุงออกกระจุยกระจาย แต่มึงไม่ให้กู ไอ้เวนโอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครที่ชอบเห็นผมเจ็บปวดแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดไปทั้งหัวใจ <laughs> นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>